คุณกำลังอยู่กับจอเดิมนะครับของตัว MU-X นะฮะตัวนี้รุ่นแรกนะครับ ใส่กล้องรอบคัน 360 องศานะครับของ WIIO นะครับ 3D นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นภาพจากกล้องรอบคันนะครับของ WIIO นะครับรุ่น Pro นะฮะ ติดตั้งในรถ MU-X ตัวแรกนะครับตัวจอเดิมของ รถยนต์เลยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับผม คืนนะครับ แล้วก็ สามารถใช้คลิกวิวนะครับหมุนได้หลายมุมมองเลยนะครับ กันชนหน้า panoramic 180 องศานะครับ กันชนหน้าแบบวายปกตินะครับซูมที่กันชนหน้านะครับตรงบริเวณฝากระโปรงนะครับ อันนี้แบบด้านข้างนะฮะ อันนี้กันชนหลังครับ panoramic 180 องศา กันชนหลังปกตินะครับซูมกันชนท้ายนะครับ ซูมล้อหน้าซ้ายขวานะครับ กาบบันไดนะครับซ้ายขวา ซูมล้อหน้าซ้ายซูมล้อหน้าขวาครับ รุ่นนี้ก็ยังมีการบันทึกด้วยนะครับผมใช้ตัวคลิกวิว iDrive นะฮะ แตะเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับหาคลิปที่เราจะดูได้เลยนะครับ สั่ง play วิดีโอได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับ หน้าหลังซ้ายขวาพร้อมกัน1คลิปทีเดียวเลยนะครับหน้าหลังซ้ายขวานะครับ บันทึกตอนจอดรถด้วยนะครับในรูปแบบของ USB นะครับ มันก็จะออกไปนะนี่ก็ได้กดไปภาพเราจะถามว่าออกไหมนะครับก็กด confirm ออกไปเลยนะครับ รุ่นใหม่นะครับมีการปรับระดับแสงนะครับ brightness นะครับ บวกค่า EV แสงนะครับอันนี้ลดค่า EV แสงนะครับเพิ่มค่า EV แสงได้นะครับ กรณีที่ไปเจอที่มืดนะฮะ หรือเจอที่สว่างมากๆนะครับก็ปรับ ตัวค่า EV ให้ลดลงได้นะครับ เราจะเป็นการตั้งค่านะครับ ตัวคลิกวิวนะครับ iDrive นะครับเราติดตรงนี้นะลูกค้าอยากให้ติดตรงนี้นะฮะเป็นต่อผ่านทางบลูทูธนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมีสายไม่ต้องมีรีโมทนะครับใช้ทางคลิกวิวแทนนะครับ นี้กรณีที่เราต้องการที่จะ ออกไปสู่หน้าเมนูหลักนะครับกดค้างไว้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ สายไฟพามาครับก็สามารถเรียกขึ้นได้เหมือนกันนะครับ อัตโนมัตินะครับใส่ไฟพามากลับนะครับ ก็จะตัดกลับมานะครับเรียบร้อยนะครับ ก็มีติดตัว ACAST ไปนะครับ Asuka นะครับ ส่งภาพมือถือขึ้นจอได้นะครับ ปลดล็อกด้วยปลั๊กตรงรุ่นนะครับ สะท้อนภาพหน้าจอนะครับ เป็นซัมซุงก็เป็น Smart View นะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ เปิด YouTube เปิดอะไรดูได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ ยังไม่อยากเปลี่ยนจอนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เปลี่ยนจอได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ถ้าสนใจติดต่อนะครับ ร้านเพชรประดับยนต์นะครับ 088 นะครับ 2863189 นะครับ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ